อ๋อค่ะมาส่งค่ะมาส่งพี่น้องเขากูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะมาแล้วค่ะเนาะสอนปันเด็กใต้ค่ะสอนปันอะไรค่ะเนาะสอนปันวันนิดมันนอดค่ะท่านคิดแล้วก็มาสอนปันคิดนั่นค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าข้อหนึ่งค่ะเนาะกาเอต่างนาเพทยาแก่นกาเอต่างนาเพทยาแก่นแก่นแก่นกาเอต่างนาเพทยาแก่นกาเอต่างนาเพทยาแก่นแก่นแก่นข้อสองคาเอต่างนาเพทยาแขนคาเอต่างนาเพทยาแขนแขนแขนคาเอต่างนาเพทยาแขนคาเอต่างนาเพทยาแขนแขนแขนแก่นแก่นแขนแขนข้อสามหน้าเอต่างนาพยาจำแนนหน้าเอต่างนาพยาจำแนนแนนแนนหน้าเอต่างนาพยาจำแนนหน้าเอต่างนาพยาจำแนนแนนแนนแก่นแก่นแขนแขนแนนแนนข้อสี่มาเอต่างนะมาเอต่างนาพยาจำแมนมาเอต่างนาพยาจำแมนแมนแมนมาเอต่างนาพยาจำแมนมาเอต่างนาพยาจำแมนแมนแมนแก่นแก่นแขนแขนแมนแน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 นแมนแมนข้อห้าข้านาพยาจำคันข้าเอต่างนาพยาจำแคนยักจำแคนคันแคนข้านาพยาจำคันข้าเอต่างนาพยาจำแคนคันแคนแก่นแก่นแขนแขนแน่นแน่นแมนแมนคันแขนข้อหกมาเอต่างมาเอต่างนาเพชรจำนาแม่นข้าเอต่างห้าเอต่างนาเพชรยักแหนแม่นแหนมาเอต่างมามาเอต่างนาเพชรจำนาแม่นห้าเอต่างนาเพชรยักแหนแม่นแหนแก่นแก่นแขนแขนแน่นแน่นแม่นแม่นคันแขนแม่นแหนออกคาดังก้ำคานอแก่นแก่นแขนแขนแน่นแน่นแม่นแม่นคันแขนแม่นแหนออกคาข้อหนึ่งในก้ามคานอแก่นแก่นแขนแขนแน่นแน่นแม่นแม่นคันแขนแม่นแหนอ๋อค่ะเพราะว่าสอนที่ใน YouTube ค่ะเนาะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะอ๋อค่ะเพราะว่าสอนที่ใน YouTube ซ้ำอย่าไปลืมกดติดตามกันไว้ค่ะเนาะอ๋อค่ะยินดีฮับตอนกูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะเมื่อสูงกูก็ค่ะ